สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านจะมารีวิวซีรีส์เรื่อง A Knight of the Seven Kingdoms EP 1 ครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Westeros แต่ลืมสงครามชิงบัลลังก์อันดุเดือด หรือมังกรที่เผาผลาญเมืองไปก่อน เพราะเรื่องราวนี้เกิดขึ้น 90 ปีก่อนเหตุการณ์ใน Game of Thrones ในยุคที่ตระกูลทาร์แกเรียนยังคงครองบัลลังก์เหล็กอย่างมั่นคง และมังกรตัวสุดท้ายเพิ่งตายจากไป พบกับซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdoms เรื่องราวของอัศวินพเนจรผู้ต่ำต้อย กับเด็กหัวโล้นปริศนาที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล นี่คือสรุปเนื้อหา episode ที่ 1 เริ่มกันเลยครับ เรื่องราวเปิดฉากขึ้นกลางสายฝน ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ราวกับยักษ์ นามว่าดังค์กำลังฝังศพอาจารย์ของเขา เซอร์อาลันแห่งเพนนีทรี อัศวินพเนจรผู้ชราภาพที่เพิ่งสิ้นลมหายใจข้างทาง ดังเหลือเพียงแค่ดาบ เกราะเก่าๆ ม้าแก่ๆ และความฝัน เขาตัดสินใจจะไม่ยอมเป็นแค่คนเลี้ยงม้า แต่จะสวมเกราะของอาจารย์ และมุ่งหน้าสู่ลานประลองที่แอชฟอร์ด เพื่อพิสูจน์ตัวเองในฐานะอัศวิน ระหว่างทาง ดังแวะพักที่โรงเตี๊ยมและได้พบกับเด็กชายหัวโล้น ตัวเล็ก ท่าทางฉลาดเฉลียวเกินวัย ชื่อว่าเอก เจ้าหนูตื้อขอติดตามดังไปเป็นเด็กรับใช้ แต่ดังก็ปฏิเสธ และมุ่งหน้าไปยังทุ่งแอชฟอร์ด เมื่อมาถึงทุ่งแอชฟอร์ด บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก ธงทิวปลิวไสว และเหล่าขุนนางชั้นสูง รวมถึงเชื้อพระวงศ์ Targaryen ที่มาร่วมงานประลอง แต่ปัญหาใหญ่ของดังคือ ไม่มีใครรู้จักเขา และไม่มีใครรู้จักเซอร์อาลันอาจารย์ของเขาเลย ซึ่งกฎของการสมัครคือ ต้องมีขุนนางรับรองสถานะความเป็นอัศวิน ดังเกือบจะหมดหวังและต้องถอดใจ เดินกลับไปยังกระโจมที่พักของเขา และได้พบกับเจ้าหนูเอกอีกครั้ง เจ้าหนูเอกแอบตามมาจนถึงเมืองแอชฟอร์ดจนได้ สุดท้ายดังจึงใจอ่อน ยอมให้เอกเป็นเด็กรับใช้ของเขา จบตอนที่ 1 เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเปิดตัวที่เข้มข้นแต่ก็อบอุ่นหัวใจของ A Knight of the Seven Kingdoms เพื่อนๆคิดว่าใครจะกล้ามายืนข้างดังบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่ให้พลาดสรุป EP 2 แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ